ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่หน้า YouTube แล้วก็ห้อง vip นะครับ เมื่อคืนที่ YouTube อาจารย์ให้ สอง ตัวเข้ากินเต็มทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ส่วนที่นี่ห้อง vip นะครับ ก็สเต็ปสองคู่บินหนึ่งครับ แตกครับยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เช่นเคยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับ ที่ห้อง vip หรืออยากได้คู่บอลแบบ vip ก็แอดไลน์กันไปที่ Ken Dokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว หรือว่าใครที่อยากสนับสนุนอาจารย์นะครับ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็แอดไปที่ แอดโคปาเจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับ และโปรโมชั่นมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ หรือว่าใครจะติดตามที่หน้า Facebook ของอาจารย์ก็แอดไป add friend ไปที่ Ken Dokoty นะครับ หรือว่าใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน หรือทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอล ลงไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาได้ได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกกันโชซีเรียเออิตาลีนะครับหนึ่งคู่และศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับ วันนี้ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างอ่าลาซิโอพบเอซีมิลานนะครับ เป็นศึกฟุตบอลกันโชซีเรียอิตาลีครับ ไปดูตาราง การแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านลาซิโอครับ ลงเตะมาแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบแปด เสมอ สี่ แพ้ เก้า ได้ ห้าสิบสาม เสีย สี่สิบหก มี ห้าสิบแปด คะแนนรั้งอันดับ หก ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือน เอซีมิลานลงเตะมาแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ หก แพ้ หก ได้ หกสิบ เสีย สามสิบแปด มี หกสิบหก คะแนนรั้งอันดับ สอง ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลาซิโอนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง รวมทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ เอซีมิลานชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รวมทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดนะครับ เป็นมิลานชนะลาซิโอ หนึ่งศูนย์ มิลานแพ้ลาซิโอ ศูนย์หนึ่ง มิลานแพ้ลาซิโอ หนึ่งสอง ลาซิโอแพ้มิลาน ศูนย์สาม และ นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็น เอ ซี มิลานชนะลาซิโอ สามประตูต่อสองครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านลาซิโอผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่านัดล่าสุดนะครับ จะเพิ่งแพ้มาก็ตาม เพราะเกมในลีกก่อนหน้านี้ ห้า นัด ห้า นัดหลังสุดนะครับ พวกเขาชนะรวดมาทั้งมาได้ทั้ง ห้า นัดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือน เอ ซี มิลานผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกเลยว่ายังทำผลงานไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับ เพราะเกมในลีก หก เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้เพียง สาม เกมเท่านั้น แถมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมซัสโซโลนะครับ ที่มองว่าเป็นรองพวกเขาอยู่เยอะมาอีกด้วยนะครับ จึงมองว่าผลงานยังไม่นิ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้พวกเขาบุกมาเยือนลาซิโอที่มองว่าศักยภาพไม่ได้เหนือมากไปกว่าเขาเท่าไหร่นักนะครับ จึงมองว่าน่าจะสู้กันได้สนุกสูสีอีกวันแน่ๆครับ คู่นี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ลาซิโอนะครับ เป็นต่อปปลบห้า ปลบเก้าศูนย์ ต่อกับได้น้ำเก้าสาม ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลอง เอ ซี มิลานไปดีกว่าครับวันนี้ มองกันตามชื่อชั้นครับ และศักยภาพทีมโดยรวม มิลานไม่ได้ไปลองแม้แต่น้อยเลยนะครับ บอลสามหน้าแบบนี้ให้เจ้าบ้านมาเป็นต่อถึงปอปอ อาจารย์มองว่ายังไงก็ต้องลองครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ ส่วนคู่ที่สองวันนี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซครับ ไปดูตารางการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์ครับ ลงเตะมาแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ เก้า ได้ ห้าสิบแปด เสีย สามสิบเจ็ด มี ห้าสิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ สาม ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซลงเตะมาแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ สิบสาม ได้ สามสิบสาม เสีย ห้าสิบสอง มี สามสิบแปด คะแนน รั้งอันดับ สิบสาม ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนพาเลซนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง รวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับ ย้อนไปดูสัก ห้า นัดครับ เป็นพาเลซชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เลสเตอร์แพ้พาเลซ หนึ่งสี่ พาเลซแพ้เลสเตอร์ ศูนย์สอง เลสเตอร์ชนะพาเลซ สามศูนย์ และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นพาเลซเสมอเลสเตอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น มองว่าทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ บอลถ้วย เอฟ เอ ครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ผ่านเข้ารอบชิงไปได้ แล้วด้วยนะครับ และเกมในลีก ห้า เกมหลังสุดก็สามารถเก็บชัยได้ถึง สาม เกมด้วยกัน ถือว่ามาตรฐานทีมดูดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนพาเลซผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น มองรวมๆแล้วฟอร์มดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเกมในลีก หก เกมหลังสุด เก็บชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น แถมวันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์นะครับ จึงมองว่าเป็นงานที่หนักแน่ๆครับ วันนี้ถ้าคิดว่าจะมีแต้มกลับออกไปนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เลสเตอร์นะครับ เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบห้าลูกควบลูกครึ่งลบแปดสามต่อกลับได้น้ำแปดเก้าราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเลสเตอร์ไปดีกว่าครับ วันนี้มองกันตามชื่อชั้นและศักยภาพทีมโดยรวมนะครับ มองยังไงเลสเตอร์ก็ยังดูดีกว่าเยอะครับ วันนี้ยิ่งได้เล่นในบ้านด้วย พวกเขามักไม่ค่อยพลาดสามแต้มเท่าไหร่นักนะครับ เวลาเจอกับทีมที่ดูว่าดูเป็นรองพวกเขา หนึ่งเม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่ครับ ต่อไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะครับ วันนี้จึงให้ต่อไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผลสองตัวครับ ที่วันนี้อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองมิลานและให้ต่อเลสเตอร์ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับ วันนี้ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ vip หรืออยากเข้ากลุ่ม vip บวกของอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์กันไปที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ เพียงท่านทำตามกติกานะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม vip ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ แอทโคปาเจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้สิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน ผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ